คุณสามารถ ระงับผู้ใช้เป็นระยะ เวลา เวลาที่แตกต่างกันตั้งแต่สิบ วินาทีไป รับทราบนะ สวัสดีครับวันนี้แก คูโบต้า L สามหกเอาครับส่งเครื่องเนาะครับนี่ นี่ครับสายแรงสายลั่นครับ เกิดด้วยครับบ่าวดำที่เก้าครับ บ่าวดำบ่าวดำ สายลั่นสายลั่น ครับมาพ่อครับ บ่าวอุ้ยครับผม เออฝากช่องนะครับหนุ่มสกลพ่อหล่อครับ คือเก้าครับสายแต่ง นี่ครับผม ราคานะคือเก้าครับ ว่างอยู่บ่อุ้ย ว่างอยู่บ่ เบิ่งได้ อย่าคู่แล้ว ครับผมไกลถึงเป้าหมายแล้วนะครับ วันนี้ก็มาส่งไก่เดี๋ยวสักหน่อยครับ L สามหกเอาก็ได้ สายแรงสายลั่นเอาดูเทอร์โบ โอ้ บ่เบียดเลยแบบแนวนี้ครับเนาะ โอ้สายลั่นเขาคือนิ่งแท้เลย มาดูบรรยากาศครับว่าจะอยู่แถวไหนนะครับตรงไหนตรงไหน บรรยากาศโดยรวมนะครับผม จักสิไปส่งฮอตไซต์ครับผมก็ยังบ่จักเป้าหมายครับตอนนี้ สายลั่นของบุกล้าเหยียบเลยเว้ย
ฮะ
สายลั่นโบลั่นเลยเนี่ย อ่า อ่า อ่าได้ใจเพิ่นละ ไอ้หนุ่มตีนผี อ่าไอ้หนุ่มดำซิ่ง นี่แหละครับสายแรงเอาละ เอาละ โอ้ยแก้วคน
เอาเรื่อง
ว่าจะว่าเรื่องรถพ่วงไง เอออยากชวนกันรถพ่วงครับผม โอ้เขาป่าเขาดงครับ ครับที่ได้มาส่งเป็นฟาร์มวัวหรือฟาร์มยังเนาะครับอันนี้ก็ยังไม่รู้ครับผม โอ้นี่ว่าครับมาส่งนะนี่ว่านี่เครื่องหอมหอมเครื่องหอมหอม โอ้ผมเห็นเป็น ลูกหญ้ารถครับ เออ นี่ครับน่าจะเป็นสวนนี่แหละครับเราได้มาส่งก็ได้นี่ครับ อ่านี่ครับ นี่แหละครับผมเป็นฟาร์มวัวนมครับผม แต่เป็นวัวธรรมดาเฮานี่แหละครับ สายแรงธรรมดานี่แล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลงมาเบิ่งครับผม ถึงแล้วนะตอนนี้
ไม่ได้ ในการ
แก้วแก้วนี่แหละครับสายแรง เออไอ้ลูกดีดีบาดำ
เปิดน้ำมัน
<laughs> เปิดเลยนะ เอาทางนี้มาเราอยู่ละ รถกะตัวเก้าเขาครับตัวแรงเขานี่แหละครับ นี่ เมื่อนี้ก็ส่งมาหลายครับ ตัวนี้ก็ห้าสิบก้อนนะครับผม ผลไม้นะครับ มื้อนี้พอดีสกุลพารอเพิ่นก็มาครับเพิ่นมาลุยน้ำเพิ่นก็ได้ เออมาช่วยมาช่วยเพิ่นก็ถ่ายช่องของเพิ่นพร้อมนะครับ มาช่วยกัน นะ ลุดไปเล่นครับอ้างคุณอเดชา โอ้เดี๋ยวกับผมก็สิได้ช่วยเพิ่นครับถ่ายไปสองข้างก็ช่วยเพิ่นเอาลงก่อนครับ อีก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  อีกอีกเสียงเสียง
เลย
ไปไปตรง
ไปวะ
ไปไป พอ บ่าวดำสายแรงกับ แอล สามหก นี่ มาทานมาทานครับสายแรงเขา แจ๋วคือเก้า เออเก๊กขนาดโอ้มันคือข่าวเถอะวะ ปาว่าลงมาทำงานพี่
อ่า
มือนี้ผมถ่ายคลิปแล้วครับมือนี้
เล่นกับไปเอาเนาะครับ
<laughs> ทำงานทำงานมือนี้โอ้
คนเรามีเวลาถ่ายคลิปนะ
<laughs>
เล่นกับไปเอาเนาะครับ
เอาเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนครับไอ้บอกอุ้ยเพื่อนอันนะฮะ อ๋อเล็กบอสันอูต่อปลาเนาะ
เอาปลา
หมดแล้วละหนึ่งนาที
เหยียบสัก
โอ้ยโอ้ยมาท่ามันดูยกระยานเหรอวะ
โอ้ สุดยอดครับผมเนี่ย ทางเพื่อของแท้อันนี้ แบบบ้านๆเฮาครับผม
แล้วก็เห็ดแบบไหนแม่ แล้วคนไหนเห็ด
อืม เอาไว้ นี่แหละครับผมทำงาน
ก่อนได้อยู่บนนี้
ไปนี่ละ
ทิมไปเลย
กินมันน้ำมันนี่ล่ะกินมัน
เก็บทางงานก่อนนะ
เออแล้วแต่ถูกตรวจ
นี่ครับผมทำงานเป็นทีม
อืมทำงานก่อน
ไปรู้เลยรู้ไปแล้ว
นี่ครับผม
ไก่มองเขาอันว่าเลย
จัดให้พร้อมครับผมเป็น
บริการ
บริการ
ดันดันอันนี้ได้ดันกอง
นี่นี่มาเที่ยวว่า
ก้อนสองก้อนก็มาส่งครับผมช่วงนี้ขาดขาดแคลนเงินช่วงนี้
เอาทุกอย่าง เรื่องนี้ครับน้ำเล่นเป็นจะย่าง
โอ้ย
โอ้ อ้าวเรียบร้อยแล้วครับผมเจ้าของซ่อง
โอ้ไปตาหันแตกได้เลยนี่มันเป็นเลยนี่
ตกหลุม
ทำกระเตะแล้วก็วิ่งลูกมีเมียเขา
ตกหลุมครับผม
อ่าตะยานอย่างนี้ หาคัดไปก่อนให้
เออ
เป็นแบบสีม่วง
กินใหญ่เราเลย
เฮ้ยไปส่งมาอันนี้ให้เรามังคุดมังคุดมังคุด
ท่านเป็นแล้ว
ถ้าต้นมังคุดผมรู้เว้ยสวนมังคุดเราผมเรียนมัดนี้
ท่านเป็นแล้ววะ
จะกล่าวมาส่งนะได้กินมังคุดอยู่นะ
บี้เทียบกิน
มันอยู่บางพี่มันค่อยกินดีกินเป็นดีว่ะ
บ้างมันไทยนะมันเอาไม่ได้
เออมันว่าเขาอยู่
ซิป
อยู่สวนโอ้ยพักอะไรอยู่สวน
ฮะ หาเลาะเบิ่ง
จะเรียน
สวน
อ่าสวนมังคุด
สวนกล้วยครับผม เพื่อ
จะเสีย
เพื่อ
เออเบิ่งต่อตัดเสือเด้อ
เพื่อพอสิได้มีหยังติดไม้ติดมือครับครับผม
ไอ้ยิ่งว่า เบิ่งต่อตัดเสือได้แม่ละทายไปทายมามันตับออกมา
พอได้หาแนวติดมือ ครับผม หาเลาะเบิ่งกะ โอ้เพิ่นปลูกครบเบิด ไอ้ดง
ครับผม
มี มังมีน้อย
อ๋อครับมีมังคุดกะเอามังคุดเลยนะ
มังมีน้อยเมื่อซุปอยู่บ้านเนี่ย โอ้มี มีแต่ต้นมีแต่ต้น โอ้หมาก หมากยังบ่เป็นครับผมเนี่ย โอ้เพิ่น เพิ่นปลูกทุกอย่างได้นี่ครับ มีแต่ต้นครับผม เดินทางมาเกือบ กิโลกว่าๆครับผมสองกิโล <laughs>
เอาเอาเอาดงนอก
เยอะครับผมแน่นอัดอัด
ยังแน่นยังแน่น เอาลงแปดเอาลงแปดเทื่อยังแน่นอยู่
เอา
อืม
ในการ ทีมงานเบาดำเพื่อนในการ ทีมงานหลักเฟืองเพื่อน แน่นแน่นแน่น
น่าอัตบดงรวมๆ
หมู่
เออใกล้เคียงนี่ติดต่อก็ได้ใกล้เคียง
พอแล้ว
อืมหมู่
ก็ละสิบบาทเป็นอะไร
เออก็เสียบได้เดียวฮะ หน้าผู้สาวอัดพี่
เออแล้วสาดพี่
ที่
ทักทายได้
นะฮะติดต่อมาครับผมทีมงานเนี่ย
หมด หมด ช่วยมากินนะ
<laughs>
แจ๋วแจ๋วผมมียังหลายมือนี่
อืม
หาเงินครับหาเงิน
นี่แหละครับ
หาก้อนก้อนส่งครับ
หา
เอว
หากินก่อน
โทรน้ำหลังโอ้ไปไหนน้อย
<laughs> หากินก่อนสิบก่อนห้าไปนี่แหละ
โอ้
โอ้แน่นนะอัดปัน
คือ
เพื่องช้าอัดใหม่ สุดยอดครับผมทีมงานบ่าวดำเนี่ย หมู่นี่เขาอัด แปดสิบเม็ดนึงครับผมอันนี้ พิเศษครับผมหน้าผู้สาวเนี่ยเต็กเม็ดสาว
หมดแล้วหาสิบเซน
<laughs>
เป็นของมาดงกันที่ได้นี่
อืม
โอ้ไม่ไหวนะมาดงเลยไม่เลือกโฟน
นักให้ก่อน ต้องมีอย่างนั้นเนี่ยก่อนตามอัด
อืม
ว่าเขาไป
โอ้มีทาง
มันข่าวนะ ว่าตั้งหลายแล้วเขาขับดินนะตั้งหลายก้อนอยู่ครับว่า
เบิ่งเนี้ยพี่ก็บอกสี่มือกับเขาได้ไปรุมอัด
นะผู้ใดเข้ามาก็ สวัสดีนะครับผม ผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ
โอ้โห
โอ้เสียงสุดยอดครับผม ปันปั่นเครื่องไฮดรอลิกอัดครับผมแน่นอัดอัด
เกี่ยวนะเขาจะจำเกี่ยวอัด
นะอีกก้อนหนึ่งครับผม
อ่านมาเนี่ย แจ๋วแจ๋ว
เอา
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อย
เก็บงานกลับบ้านนอนสิครับ บุมีหางต่อว่ามือเนี่ย
ไม่เอาครับ
ปีนี้บุมีหางต่อว่าปีละหางต่ออะไร
โอ้สุดยอดครับผมห่างเพื่องเพิ่นมาตรฐานครับผม
มาทานมาทาน รอยยันน้ำท่วม
แบบมาตรฐานครับผมตะปูบ่มีตอกครับผม
โอ้ ยาก บุมีบ่อุ่นมังคุด
บ่มีมีแต่ยอด
บุแม่นงามมันบ่
จะยามได้ยามยามหนาวบ่
ดำ เอามาตอนนั้นยามคนเขาบอกกิน
เออ
ยามแรง
อืม
ยามที่เขาฝน
เมษา
โอ้มีแต่ต้นแฮะ ไปท่าเบิ่งว่าต้นมังคุด
ไปล่ะ
บ่แม่นกกไอมักอันนั้นเด้อวะเนี่ย
ข้างใน
ทางในมันก็มีนะกกกล้วย
มีอยู่ บ่มีมาก
พูดทางในมันอุ้ยดีเนี่ย
ใส่ตาดีแท้
ป่ากล้วยนี่เราปลูกกล้วยแซม
เออเอาหมุนเข้าไปแล้วทางใน
บีบเราใส่ว่าดกดก
มันบ่แม่นยาม
ถึกสวงมัน
เออเฮามาปีหน้าเฮาก็ยังเอาตั้งหลายก็ยังได้เนาะออกไปให้เขามาเบิ่งก็ยัง ต้นมันคือเดียวกับต้นนั่นน่ะนี่ยังว่าอยู่เด้เอาก็บ่เห็น นี่แหละเด้อคือ
ฮะ
คือเดี๋ยวทุเรียนบ่
ต้นมังคุด
นี่ครับผมลง ลงแล้วแล้วก็พักซ้อมไงครับผม
อืม
มันคือที่ตายเนาะ
เดี๋ยวกินน้ำเก๊กฮวยบ่เย็นๆ
ตอนนี้
คือหรือบ่
เจ้าของยังจักอยู่ไสกับเงินก็จักสิเอากับไผ
ยาวครับยาว
<laughs> มาลงไว้แล้ว
ลงแล้วแล้วก็คนขึ้นครับ
งัวแล้วมือ
<laughs>
ตัวหนึ่งก็เอาไปเบิ่งเอาเสียง
อืม
บ่แม่นฟาร์มงัวครับตัวนี้บ่แม่นงัวใหญ่งัวงามปานใดงัวพอดีเลี้ยง
อืม
เอาที่สิก้อยเป็ดเดี๋ยวไปดูเอาบ่
มีอึดครับนี่เนาะ นั่นน่ารถมันก็จะพาเอาถิ่มไป
มีแต่เพื่อนมีอยู่บ้านเพื่อนเฮา
คืน
เพื่อนที่อยู่
งั้นก็เอาเมียน้อยเมียใหญ่เมียกลางเมียรองมา หาเฮือนมันหลายบ่มีใครอยู่
อาชาเมียหาเสื้อเดียวเนาะ
เออหาเดียว
ฮะเอาเดือนละหมื่นเนี่ยสามหมื่นเดือนหนึ่ง
เบิ่งเอากับคนรอว่าแม่นบ่เดือนละหมื่นบ่
เออใครอยู่
เออเดือนละหมื่น
เฮ้ยมันดำมันมืดพอเด้ ทำต่อ เกมครับถ่ายบ่ดำแล้วเออ
หมื่นหนึ่ง
แจ๋วแจ๋ว เบิ่งเอาโลดกับคนหน้าตาบ่นี่สิเอาเมียเจ็ดเมียแปดได้ครับเพิ่นเนาะ คือบ่เว้าแล้วครับเพิ่นรถไถเพิ่นก็หลายครับ
เออนี่ก็ได้ครับ
เออนี่ก็หลายเครื่องอัดเฟืองเพิ่นอีก
นี่ใครอยากได้เงินใช้มาหาเด้อครับ
เออ เพิ่นว่าเพิ่นสิ
ไปใช้หนี้ช่วยกันมา
เออเออ สิออกแมคโครอีกบ่าออกแมคโคร
ไปใช้ใช้หนี้ช่วยกันมาเลย
เออเบิ่งเอาครับคนมีตังค์มีฐานะนั่นแหละเนาะครับ
มีอย่างเดียวมีข้าวกิน
เออเข้ากับที่ผมมีขายเบิดใช้หนี้เบิดครับ
อืม โอ้นี่แหละครับสาแรงคันนี้เพิ่นก็ว่าสิขายอยู่เด้อครับผม
อืม
คำไผเข้ามาสนใจก็คันนี้ขายอยู่ครับสาม
ขายแล้วก็ใช้เงินล่ะ
สามแสนครับ สนใจก็ทักมาได้ครับสามแสนครับแต่งให้เรียบร้อยครับผม อ่ะเดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งครับสักหน่อย สาแรงครับนี่ ต่อรองได้นิดหน่อยครับผมเนาะ
จะจอดทางหน้า
เนาะดำ
นั่งกินน้ำหากินน้ำเหรอ
ในราคาสามแสนนี่ต่อรองได้นิดหน่อยเนาะ
ครับผมแม่
อ่าต่อรองได้ครับผม แต่งเรียบร้อยครับยางเยิงจะหากระเปลี่ยนครับอ่าเดี๋ยวเพิ่นสิสตาร์ทให้เบิ่งครับผม
เอาไปมีลูกสาวเอาฟรีเลยครับ
เออมีลูกสาวก็เอาลูกสาวมาตุ๊บเอาเลยครับสวยๆนะครับ นี่ ต่อต่อต่อ นี่แหละครับเป็นผลสำเร็จครับผมลงบ่หลายครับเพื่องจากเมืดแล้วครับผม ไว้เจอกันเลยโซพลังแล้วโซแรงแล้วว่ะนี่
โอ้แล้วแล้ว
โอ้ยสีดานในลายจะเจือเลยก็บ่ โอ้ยเหยียบขี้งัวนี่แล้ว บ่มีหยังแล้วบาดนี้นะ เสร็จงานแล้วครับก็เหลือแต่ เดินทางกลับบ้านครับผม เดี๋ยวพักกินน้ำกินท่าเย็นๆกินน้ำ มีสีมีหยังสักหน่อยก่อนบ่ดำเพิ่นว่า มื้อนี้เพิ่นเป็นเจ้ามือเลี้ยงเด้เพิ่น รวยเพิ่นว่าช่วงนี้โอ้เต้นดังระดังดังครับอารมณ์ดีครับมีลูกสาวสนใจติดต่อแล้วครับอันนี้ก็ผู้บ่าวนะครับนี่ก็ได้ ผู้บ่าวหมด
มีผู้บ่าวทั้งเบิดครับเจ้าเฮ้ยผู้บ่าวนี่
ครับสามคนนี่ผู้บ่าวหมด อุ้ยนี่ก็ผู้บ่าวด้วยครับ
นี่ผู้บ่าวบ่
อืมเพิ่นติดพันมากับบ่าวดำเมียสองเมียสามสิเพิ่นเนาะ
ปัญหาได้ครับ
เมียขาดอุ้ย
<laughs>
อ้าวออกบ่ได้อุ้ย
อ๋อเอามาพามาเบิ่งรถตัวเฮาสิขายออกนี่ครับบ่แม่นอันอื่นครับ
สภาพที่ได้ค่าในหน้า
อ่าเพราะว่า เพิ่นออก ห้าสิบมาเด้นะครับ อีกคันหนึงครับ ก็เลยคันหนึงก็ว่าสิปล่อยออกครับ แต่งเพียบครับ แต่งหมดนะครับ นี่ เอาเบิ่งเลยครับ แต่ลม สายแรงครับผมสามแสนครับ แพงเกินไปก็ต่อรองกันได้ครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวคุยกันได้ครับผม ราคานี้ อยู่เขตสกลนครนะครับผม เขตสกลครับปล่อยครับ คันนี้ต้องการปล่อยครับ L สามหกศูนย์นะครับ แต่งเรียบร้อย พอดีได้ห้าสิบมาใหม่นะครับ ก็เลย สิปล่อยออกครับ เอาไว้กับบ่มีคนขับนะครับคัน บ่มีคนขับก็เลยว่าสิปล่อยออกครับผม เครื่องเทอร์โบ ติดแรงแกมให้ด้วย เปลี่ยนสี ตอนนี้ก็พากัน รอกินน้ำเย็นๆครับ เจ้าของเฮือนบ่อยู่ครับผม ก็เลยรีวิวรถไถครับไปก่อนครับ
ยังเมื่อกับบ่กล้าเมื่อกับเงินยังเงินกับเพื่อนอยู่
เออ <laughs> เงินก็ยังบ่ได้ อันนี้คือขายจริงนะครับบ่แม่นขายเล่นนะครับเว้าอีหลีครับ ใครสนใจก็ได้เขตสกลนครครับผม อำเภอเมืองนะครับ เขตอำเภอเมืองสกลนคร มาส่งเพื่องมาส่งเพื่องครับ
ป๋าลงแล้วแหละ
โอ้ยเพื่องสำนักครับ อ่ะเดี๋ยวกินน้ำเย็นๆน้ำโค้กน้ำหยังก่อนครับผม
ไปนี่ไม่ต้องออกอีกแล้ว ไปฮอด โค้งนะ
ออกนะแกบ่ะ อืม
กินทางไหนกินทางนอกหรือกินทางใน
ไปนี่เหมือนกัน ไปจาก
อยู่นี่แล้วนะครับกกสาวเนี่ยเนาะ
บ่เคยมาจากเทื่อ
อ๋อครับ พอดีเจ้าของ เพิ่นซื้อน้ำเย็นๆมาสู่กินครับ เดี๋ยวกินน้ำก่อนครับแล้วจังพากันเดินทางกลับเนาะครับ เฮ้ยบ่ได้แม่นแต่น้ำโค้กเด้อบาดหิวมาครับ
เป็นหยัง
โอ้บ่นั่งกินไหนบ่ซะ อ๋อเจ้าของนี่ครับเจ้า
เอาแปะให้นำมายกมา
เจ้าของเพิ่นใจดีเท่าไดครับผม
ห้องนาง ตัวนี้
อ๋อ น้ำมีซีนะครับทีแรกนึกว่าสิกินตัวนี้ครับผม นี่ครับเจ้าของเพิ่นใจดีครับซื้อมาเลี้ยงตลอดเลยครับ มาส่งตัวนี้ ถือว่าพิลึกเลยดำเลยได้ดำเลยได้เขาว่าฮะ
โอ้ได้กินน้ำดำอีกแล้ว กินน้ำดำนะ
เอาบ่ได้กินว่าตัวน่ะ
ยังอยู่ในช่วง
เอาบ่าวอุ้ยเพิ่นผัดเป็นคนจับดีบาง
ยังอยู่ในช่วงยังอยู่ในช่วง
อ่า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 บ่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 
นี่นี่นี่ นี่นี่
อ๋อโอเคครับผม เดี๋ยวกินน้ำ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
กินน้ำกินท่าเย็นๆก่อน
ถ่าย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 
เออ อันนี้ก็คือเก้าคือว่าแล้วเนาะครับกะ
ถ่ายเลยถ่าย
ราคา
นะครับ
สามแสนครับต่อรองได้ครับผม คือว่าวครับ เขตสกลนครครับอำเภอเมืองนะครับ
กำลังหาคนเบิ้ง ได้เร็ว
สามแสนครับ สามแสนปล่อยครับ
ได้ชุดบ่ล่ะ
เพราะว่าได้ห้าสิบมาแล้วครับ เอาไว้ก็บ่มีคนขับคือว่าล่ะครับผม ก็เลยสิปล่อยครับ เครื่องยังฟิตเปี้ย ถ้าไปอยู่ใกล้ก็มาเบิ่งมาลองได้ครับผม
นี่มาเบิ้ง
ยังแจ๋วอยู่
เบิ้งเทอร์โบครับผม
นี่ อ่ะเดี๋ยวเพิ่นเปิดให้เบิ่งครับ นี่ นี่ครับ เทอร์โบครับ
รับประกันฮอนครับผม
โอ้ย ฟิวไม่ต้องห่วงครับ ยิงเป็นยิงฟิวเลยครับหอนแน่ๆแน่
เอามาเนาะ
นี่แหละครับ เบิ่งเครื่องเขาเนาะครับ รถแก่เพื่องครับผมมือนี้เป็นรถแก่เพื่องครับผมเป็นรถไถครับ
อันนี้เราเก็บเรื่องยัดเรื่องไป
ครับมือนี้เป็นรถแก่เฟืองครับ แต่ก่อนเป็นรถไถครับ โอเคครับ พี่น้องครับ สามแสนครับ ต่อรองได้ครับผม พูดจริงครับ พูดจริง มีสองคันแล้วครับ คันนี้เลยจะปล่อยออกครับ ไม่ได้เป็นอะไรนะครับผม
คือไฟถูกต้องอยู่
อ่า
ไทยไม่ตกปล่องเลยนะ
โอเคนะครับผม เดี๋ยวซีล่ำลาไปก่อนครับผม กินน้ำก่อนครับ เพราะว่าห้อนแล้วครับตอนนี้
คือกัญชาล่ะ
<laughs> เออหิวน้ำแล้ว ยังอุ้ยเดี๋ยวซีเอาสัก เอาสามสิบก่อนก็ได้เนาะครับอ่ะ เอาอะไรแม่บุกินน้ำผมผมวะ
กิน
เออยาดองมุมีบ่ให้อุ้ยเพิ่นงึกๆงักๆเนาะ
มันมียาอันดองกันซะ
โย้ยอุ้ย
มาลองดูครับ
เฮ้ยอุ้ยถ้ายังบ่ได้ลูกอีกเทื่อนี่
เมื่อประเทศ เบิ่งเอาอุ้ย
เมียสิแปลกใจอีกแล้ว <laughs> เมียแปลกใจอีกแล้ว
เมียมาแล้วเลย เอาบ้านอยู่
ยาดองกันซะ
เมื่อเมียน้องมันมุ่งอยู่เมื่อทีมแค่ทำเมียอยู่
เดี๋ยวผมโทษแล้ว
กินเลือดเฟ่อยู่
อยากมัวเนาะครับ
ดองกันซะเอาอันนี้
อ่า
เราสองแปดห้า
สองเป็นห้าหางดอกกันซา
อันนี้สองแปดห้า
เหมาะ
อันนี้กันซ่า
ดูไปเบิ่งนะครับ มีของดีครับของเรา
มีลายยี่ห้อ
กินผู้เดียวกินบ่เบิดอัน
นี่ครับ
น้ำอันลูกมาแต่อัน
มันคือเหล้าขาวเลยเนาะ
อืมมันบ่จวด
โดบครับโดบครับตัวโดบครับอันนี้
เขากินเพราะว่าหงจ้าว่านึกว่าเขากินเหล้านอกอะไรมาเบิ่งว่าไม่ห้า
เป็นน้ำน้ำกันซาครับผม สกัดเย็นครับ นี่ครับ ของโดบครับเพิ่นว่าครับ
ใส่น้ำแข็งแห้งเย็น
มันจะขมแน่นอนหากมันมันออก
นี่น้ำชาของเท
อืม อ่าเอาเอาเดี๋ยวมารีวิวตัวนี้อีกสักหน่อยแล้วก็สิลำลาบรรยากาศครับผม เผื่อบางคนเข้ามาทีหลังนะครับบ่เห็นครับสามแสนครับผม
มีครบครับผมได้ได้ไปนี่คือโรงงานลุยเลย
อ่า แม่นครับ รถวิ่งสะดวกเหยียบเต็มเต็มตีนครับผม
ดอกยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่
บ่มีสะดุดกับความแรงรายการครับบ่ว่าสิเป็นงานดันงานไถเนาะครับ ยังแห้งครับผม เพราะว่าแต่งมาให้เรียบร้อยครับ
ขอขอคนจริงใจนะครับ
อืมขอคนอยู่สกลนี่แหละครับ มาเบิ่งมาเอาครับ มา มาจับเอาครับ มาลองเบิ่งได้ครับผม ลองดูได้ครับ
โอ้เนาะสิปล่อยมันบ่
ครับ
สอง
ไหนดูนี่
มันบ่มีคนขับครับผม
เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่สี่สิบ
หมื่นอะไรพวก
<laughs> โอ้
โอ้เดี๋ยวตาพ่อ
อืม อ่าโอเคครับผมฮะให้เบิ่งเครื่องเทอร์โบเบิ่งกระจบอยู่ในนี่แหละครับผม โอเคลำลาบรรยากาศนี่นะครับก็ฝากติดตามฝากเบิ่งคลิปให้มันจบไปด้วยครับผม
ลุง
คือชั่วโมงผมบ่ได้ครับช่วงนี้ครับขาด
สาม
ชั่วโมงนะครับผม คนติดตามก็ผ่านแล้วครับ ตอนนี้ก็ทำยอดครับ อยากให้ได้ชั่วโมงมันเนาะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดเบิ่งนี่แหละครับผมให้มันจบเด้อครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ยังบ่มีงานลุยหยังเนาะครับก็เอามาเฮ็ดแนวมื้อนี้นะครับพอได้ลงคลิปครับผม โอเคครับผม คือเก่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับบ่ดงอินดี้คือเก่าครับผมครับ โอเคครับ
บ้านแม่เพี้ยน
บ่กินหยัง บ่กินหยัง
บ้านแม่เพี้ยนไล่ลงยังกว่ากิ๊บเดียว
เออเออ
โอ้ย เป็นไปอย่างไรนะครับ
งานอสมมาอำเภอมามอบเรียน